สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็เลาะทุ่งเลาะทางก็สิเก็บผักสะแงง เก็บผักสะแงงก็สิไปตำมะขามเนาะจ้ะเนาะ คิดอยากส้มมะขามว่ามื้อนี้ จะเอาผักสะแงงไปตำเบิ่งว่า เห็นเพื่อนๆเขาตำคือว่าแซ่บแท้ เบิ่งจนน้ำลายแตกลายแตนเนาะ คิดอยากนำเพิ่น เพิ่นเฮ็ด มีปูน้อยพร้อมแล้วเนาะ หลังจากเอาผักสะแงงแล้ว สิเอามะขามเนาะ เอามะขามน้อยแล้วก็สิไปเอาหาเก็บกะปู เลาะทุ่งเลาะท่าหาเก็บกะปูพุ้นละเนาะ เลาะทุ่งใหญ่พุ้นแหละจึงสิได้ ทุ่งโคกนี่ ทุ่งโคกนี่จะบ่ได้แล้ว ก็สิไปเลาะทุ่ง เอามะขามก่อนพี่น้องเอ้ย มะขามก็เอาบ่หลายดอก ยื้อเอาก็ได้ มะขามก็ได้ บ่ได้ยากปานใด จะเป็นดีอยู่ ได้แล้วมะขามนี่ ยังปูน้อยบัดนี้ ตำมะขามใส่ปูน้อยคืออันนะ <laughs> บอกพี่น้อยเพิ่นเฮ็ดเป็นตาแซ่บว่า ก็สิเอามะขาม เบิ่งกัน ตำแซ่บๆนำกันเนาะพี่น้อง เอามะขามมาตำแซ่บๆ กินนำกันหลายคนแฮ่งแซ่บเด้ มะขามเว้าแล้วก็เนาะ ตอนเที่ยงๆแบบนี้แดดฮ้อนๆ ได้หลายเติบแล้ว เราเก็บปูน้อยบาดนี้เนาะ อืม ได้แล้ว อู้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  ปูน้อย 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 ไปแล้ว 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 เฮ้ย จะไปหกแท้พี่น้อง ได้สองตัวเลยพี่น้อง สองตัวแล้ว เออน้ำขุ่นอีกแล้วน้ำขุ่นอีกแล้ว เสียที่ใส่เอาเด้อบาทนี่ ออกมาอยู่พี่น้อง นี่ออกมาอยู่ พอดีพอดีนี่ พอดีพอดี ตำใส่มะขามน้อย พอดีพี่น้องบ่เอาตัวใหญ่ เอาตัวซ้ำนี่แหละนี่ ตัวสองเลย ตัวน้อยๆพอดี ติด ตำเลยพี่น้องตำ พอดีตำ ตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่งามโค้ง ตัวใหญ่งามโค้งพี่น้อง เฮ็ดแบบไรบาทนี่ จับเลย จับมันบุครบมือบ่เนาะพี่น้อง ครบมือบ่เนาะงามโค้งก็ได้นี่ งามบักโค้งโค้งมันแล้วเอ้า มันมันมัน โอ้กระปูอยู่น้ำลึกแท้เนาะสิได้บ่เนาะตัวนี้เนาะ ลักเบิ่งลองลองพี่น้องไว้ไว้ ไว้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  จับนี่ได้แล้ว ใส่ถุงเนาะใส่ถุงไว้ ไม่ได้เอาของมาเลย เอาถุงยางมา แดดออกแบบนี้ ย่านแล้วแต่กระปูเนาะพี่น้อง พอได้อยู่ปู แดดออกแบบนี้ หาเลาะเอา หาเลาะตอนแดดออกเก็บหอยไปน้ำ หอยพี่น้อง หอยก็เอาได้คอยนี่ก็ได้ เอาทั้งปูทั้งหอย แดดตอนเที่ยง สำมาน หากระปู ได้อีกแล้ว โอ้ นี่ หาปูดีกว่ายากเติบได้ เอาลายปันไดดอกเลาะทั่วทงแล้วก็ย่าแล้วค่อยก็ได้ ไปอีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย นั่นบ่ทันพี่น้องเอ้ยบ่ได้ภาพให้พี่น้องเบิ่งซ้ำ ว่าตัวน้อยตัวใหญ่ซ้ำใด คันพี่น้องตาดีก็สิเห็นก่อน ข่อยผู้จับกล้องก็สิเห็นน้ำลังอีก ไปผู้เดียว หาเลาะปูบ่เห็นหน้าเด้อ เลาะปูแจนา เพราะว่าน้ำแกงหากระบกเนาะ มันก็เลยบ่ทัน บกแจนากะปลาก็คือสิลงและเงียบจิตเลยพี่น้อง บ่เห็นตัวใดเต้นตัวใดดอง เลาะไปก็เห็นแต่กระปู เห็นแต่กระปู ปลาปลา นี่ว่าว่าบ่เห็นเห็นพอดีเนาะปลาก็เลย อุ้ยไปโลด เอาปูพี่น้องเอ้ย เอากล้องขึ้นนึงผ้าเลย คุบปู อื้ออื้ออื้อ